สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ ป้าเปียกคลิปนี้ป้าเปียกก็อยากจะมา พูดถึงความน่ายินดี ความน่าชื่นชมวันดี หรือวันนี้ที่รอคอยของพวกเราเหล่า เอฟ ซี ของน้องธิดาลาวนะคะโอ้โหวันอะไรคะเนี่ยวันอะไร ก็วันที่เราจะได้ดูรายการที่น้องออกทีวีแล้วใช่ไหมคะรายการซุปเปอร์เทนนั่นเองนะคะโอ้โหอย่าลืมอย่าพลาดนะคะวันที่หนึ่งเสาร์ที่หนึ่งนะคะ เอ่อ วันเสาร์ที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนก็คือเสาร์ที่จะถึงนี้ก็คือ เอ่อวันนี้นี่แหละ <laughs> ก็คือวันนี้นี่แหละนะคะก็คือตอนเย็นของวันนี้วันเสาร์ที่หนึ่งนะคะก็น้องจะเอ่อออกรายการซูเปอร์เทนนะคะในช่อง Workpoint เวลา บ้านเฮาเอิ้นสี่โมงแลงพี่น้องสี่โมงประมาณสี่โมงสี่สิบหรือสี่โมงสี่สิบห้านี้นะคะสิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีประมาณนั้นนะคะถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาก็ว่าสี่โมงแลงพี่น้องสี่โมงครึ่งพี่ละ standby ไว้ตั้งแต่สี่โมงครึ่งเป็นต้นไปเราเฝ้าหน้าจอทีวีเลยมันจึงจะบ่ลืมนะคะห้ามลืมนะคะอย่าลืมอย่าพลาดถ้าพลาดแล้วเราก็จะ ไม่ได้ลุ้นไม่ได้ดูไม่ได้เข้าไป เชียร์น้องนะคะถ้าเรามาดูคลิปในภายหลังเราจะไม่ได้ไม่ไม่ได้คอมเมนต์เข้าไปเชียร์น้องนะแต่ถ้าเราอยากจะไปเชียร์น้องธิดาลาวเราก็จะต้องเข้าไปดูรายการที่เขาณเวลานั้นนะคะที่เขาปล่อยออกอากาศออกมาทางทีวีนี้เราจะต้องไปกดไปคอมเมนต์นะไปคอมเมนต์บอกว่าเชียร์ธิดาลาวธิดาลาวธิดาลาวอะไรแบบนี้นะคะไปช่วยกันชมแล้วก็ช่วยกันเชียร์แล้วก็บอกพี่น้องผองเพื่อนใครรู้จักมีคนในครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้องหรือมีเพื่อนบอกหน่อยนะบอกดูหน่อยดูหน่อยดูน้องธิดาลาวออกทีวีแล้วนะซุปเปอร์เทนนะคะซุปเปอร์เทน ทางช่อง Workpoint อย่าลืมนะเวลาสี่โมงแลงสี่โมงครึ่งนะคะ สี่โมงสี่สิบนั่นแหละแต่ว่า standby ไปแต่สี่โมงครึ่งหรือสิบหกนาฬิกา สี่สิบนาทีนะคะ อันนี้คือเวลาที่รอคอยใช่ไหมคะ พวกเราก็ตื่นเต้นที่อยากจะได้ดูน้องฟังที่พ่อภูเพื่อนเล่านะคะอาจารย์ภูศรีวิไลก็เล่าก็บอกว่า มันจะมีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราจะได้ลุ้นได้ชมได้เชียร์ในในคลิปนั้นในเทปนั้นนะคะก็คือ อ่า ได้เจอเซอร์ไพรส์พิเศษด้วยเอ่อเป็นไอดอลของเธอก็คือแอนอรดีนะคะศิลปินแอนอรดีแล้วก็จะมีเรื่องเล่าอาจจะได้รู้จะได้ทราบเกี่ยวกับ ความ ความเป็นมาหรือประวัติหรือเอ่อเรื่องเกี่ยวกับชีวิตอ่ะ เอ่ออาจจะพูดได้ว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของน้องมากกว่านะที่อาจารย์ภูได้เล่านะคะ ก็คือจะรู้ว่าน้องเป็นอะไรยังไงมายังไงแล้วก็โอ้โหมีเขาโฆษณาฉากหนึ่งนะน้ำตาเลยน้ำน้องน้องเช็ดน้ำตาคิดถึงบ้านคิดถึงตาคิดถึงยายอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ประมาณว่าเหมือนกับว่าน้องเคยร้องเพลงนี้เรื่อยอะคิดถึงยายนะคะ <laughs> ยายอยู่ที่บ้านอยากเห็นหลานออกทีวีอะไรประมาณนี้เนาะนั่นแหละนะคะยายยายตาที่อยู่ที่สวรรณเขตบ้านโพนยานางนะคะ ที่บ้านของน้องก็คงจะเฝ้าหน้าจอทีวีหรือหน้าจอโทรศัพท์กันนะคะ เอ่อเชื่อว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งสปปลาวก็เฝ้าตั้งตารอคอยเหมือนกันนะคะว่าอยากเห็นน้องออกทีวี โอ้จะสนุกสนานจะอัจฉริยะจะมีไหวพริบปฏิภาณจะมีอะไรแค่ไหนยังไงเมื่อเล่นเมื่อออกในรายการนั้นเราจะต้องรอเชียร์รอชมกันให้ได้นะคะ ก็ นี่ป้าเปียกเก่งไหม มียุงน้อยผ่านมาป้าเปียกก็ <laughs> จับเลยนะเนี่ย <laughs> นี่แหละยายเปียกอยู่ในสวนก็เจอยุงน้อยตอดตลอดเลยนะคะโอ้โหเอ่อ นึกว่าจะลงไปไม่นานก็ไม่ได้ทายากันยุงเนาะยุงก็มาหลอยตอดเอาตอดเอาเลย <laughs> อันนี้นอกเรื่องหน่อยนะคะ <laughs> ก็นี่แหละเราก็ รอนะคะ ตอนแรกเราเราก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าจะมีรายการทีวีที่น้องไปอัดเทปไว้นะคะที่น้องไปอัดรายการไว้นั้น เอ่อเพราะว่าอาจารย์ภูบอกว่าเขาก็ให้อุบไว้ก่อนนะคะให้อุบไว้ก่อนยังไม่ให้เปิดเผยเพราะว่ารอใกล้วันที่จะออกอากาศก่อนค่อยบอกจะได้เซอร์ไพรส์ ให้กับเอ่อ เอฟ ซี นะคะ พี่น้องผองเพื่อนจะได้ตื่นเต้นจะได้เชียร์กันถ้าถ้าถ้าพูดนานเกินไปมันอาจจะอุ๊ยรอนานจังเลยอ่ะรอนานจังเลยเมื่อไหร่เมื่อไหร่อะไรแบบเนี้ยแต่พอมาบอกใกล้ๆวันแบบนี้อุ๊ยตื่นเต้นจริงๆใช่ไหมเซอร์ไพรส์จริงๆด้วยและถ้าอยากจะรู้เรื่องเอ่อได้เห็นอะไรที่เด็ดๆจริงๆเต็มๆก็ต้องเข้าดูรายการนะคะอย่าลืมอย่าพลาดพรุ่ง เอ่อ วันที่หนึ่งนะคะวันเสาร์ที่หนึ่งก็คือวันเสาร์ที่หนึ่งก็คือวันนี้แหละนะคะ วันนี้นะคะวันเสาร์วันที่หนึ่งพฤศจิกายนอย่าลืมตอนเย็นนะคะ อย่าลืมอย่าพลาดต้องบอกงี้เลยอย่าลืมอย่าพลาด <laughs> นั่งไงทำอะไรเคลียร์งานมีงานอะไรก็เคลียร์รีบๆเคลียร์เคลียร์เคลียร์แล้วก็มานั่งหน้าจอทีวี อย่างบ้านยายเปียกไม่มีทีวียายเปียกก็จะจะต้องดูที่หน้าจอโทรศัพท์นี่แหละนะคะอืมโอ้ตื่นเต้นด้วยจริงๆด้วยแหละนะคะยิ่งฟังอาจารย์ภูเล่าเอ่อพูดถึงหลายๆอย่างในเรื่อง นี่แหละเรื่องที่เกี่ยวกับน้องไปอัดรายการแล้วก็เกี่ยวกับว่าชีวิตจะได้รู้วิเอ่อชีวิตของน้องมายังไงเราก็ยิ่งตื่นเต้นเฝ้ารอใช่ไหม อ่าก็ หลายหลายหลายคนนะคะ เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่าอยากจะอยากจะให้น้องได้กลับไปออกทีวีอีกนะคะ อืม พวกเราก็อยากจะให้น้องไปออกทีวีอีก แล้วก็อาจจะไปออกรายการเดิมนี้ด้วยก็ได้นะคะ ไม่แน่นะ แล้วก็อาจจะมีหลายๆช่องที่ที่ได้ติดตามเรื่องราวของน้องจากเพลง จากใจคนลาวนั้นนะคะ แล้วก็เอ่อมีหลายๆช่องที่สนใจน้องที่มาทำสคริปต์ที่มาสัมภาษณ์นะคะ ออกทางโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างแบบเนี้ย เหล่านี้นะคะเราก็แอบเชียร์อยู่นะ เราซึ่งเป็น เอฟ ซี ของน้องนี่แอบเชียร์อยู่นะคะว่าสักวันหนึ่งจะมีช่องทีวีช่องใหญ่ ติดต่อมาให้น้องไปออกรายการต่างๆนะคะ เหมือนศิลปินคนอื่นๆ ที่เขาเมื่อเมื่อดังขึ้นมาว่างั้นเถอะเมื่อโด่งดังขึ้นมาเป็นที่น่าจับตามอง เป็นที่น่าสนใจ แล้วก็มีสื่อทั้งใหญ่น้อยก็จะจับตามองก็จะอยากจะมาพูดคุยอยากจะมานำเสนอเรื่องราวของน้อง แล้วก็สื่อต่างๆนี่แหละจะทำให้น้องโด่งดังได้นะคะ ความจริงแล้วน้องธิดาลาวเพิ่งจะเอ่อมามาอยู่ไม่นานนะ มาอยู่ที่ไทยนะคะ แล้วก็ได้ร้องเพลงเรื่อยๆมาพ่อภูแม่พึ่งก็ฝึกสอนฝึกซ้อมอะไรมา แล้วก็จนจนได้อัดเพลงแรกก็คือหอบฝันข้ามโขงเป็นเพลงของตัวเองนะคะ แล้วก็ได้อัดเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานไปก็ห้าเพลงว่างั้นนะคะ แล้วก็เอ่อมีเพลงนี่แหละล่าสุดที่ปล่อยออกไปนี้ก็คือ ของแม่ฮันนี่ยังไม่ปล่อยนะ เพราะว่าหลายเพลงใช่ไหมก็คงจะทำเอ่อในรายละเอียดอยู่แต่ว่าเพลงที่ปล่อยออกมาแบบด่วนมากแบบมหัศจรรย์ที่เรารู้กันแล้วก็คือจากใจคนลาวนะคะ ยังไงก็ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ของน้องทางฝั่งสปปลาว หรือว่าพี่น้องที่ประเทศไทย หรือพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ทั้งคนไทยคนลาวที่ไปอยู่ต่างประเทศนะคะ หวังว่าจะพากันคอยชมคอยเชียร์รายการซุปเปอร์เทนที่น้องจะออกอากาศในวันนี้ สี่โมงเย็นนะคะ อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ สี่โมงสี่สิบนะคะ ประมาณ สี่โมงสี่สิบ หรือ สิบหกนาฬิกานะคะ สี่สิบนาที ก็อย่าลืมอย่าพลาด เฝ้าดู เฝ้าชม เฝ้าเชียร์ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังอีกว่าใครตื่นเต้นอะไรยังไงสนุกสนานแค่ไหนก็เราก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ว่าอย่าลืมอย่าพลาดรอชมรอเชียร์น้อง แล้วเราก็มาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ สวัสดีค่ะ